แล้วในส่วนเจมีไนน์ก็เหมือนกัน
เจมีไนน์จบปีหนึ่งแล้ว
เออจะเข้าสู่ปีสองแล้ว
ค่ะยินดีด้วยปรบมือค่ะ
ครับ เย้ จริงหรือไม่เจมีไนน์ที่ เธอจะกำลังจะจบปีหนึ่ง
แต่
เธอเพิ่งจะได้ใส่ชุดนิสิตเต็มตัวเป็นครั้งแรก
ใช่ นี่ผมใส่ชุดนิสิตเต็มตัวครั้งแรกนี่ตั้งแต่ก็คือตอนที่มาถ่ายแบรนด์นี่แหละครับ
เอาเหรอ
คืออันนี้คือครั้งแรกเลย
เพราะว่าเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะที่ผ่านมาตลอดทั้ง
เออเรียนออนไลน์ไง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนออนไลน์ครับ
ปีเนาะ
แต่ไม่ได้ไปเรียนครับ
แต่ว่าคือ
ถ้าว่างๆก็จะไป
แต่ว่ายิ่งเรียนออนไลน์สมัยเนี้ยคือยิ่งต้องมีการศึกษาด้วยตัวเองอ่านหนังสือด้วยตัวเอง
เออ
มันต้องอ่านหนังสือหนักมากๆบางทีเราอุ้ยหน้าใสมากเลยขอแวะ
รู้ดูสิ
ตายแล้วเขินเลย
ทักทายก่อน เออ
โป๊ะ
โอ้เด็กเออ
โอ้ เด็กมากหน้าเด็กมาก จอคอคิวบอย เออคิวบอยครับ
เวลาเราอ่านหนังสือเวลาเราเรียนหนังสือ เวลาเราอ่านจนหนักมากๆมันมีเสียงกรี๊ดออกมาด้วยนะคะ มันอ่านหนักมากๆมันเลยมีเสียงกรี๊ดออกมาด้วยค่ะ
ถูกต้อง ในภาพนี้แน่นอนเป็นนักเรียนจากโรงเรียนฮอกวอตส์นะคะ
ค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอคะคุณ
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
ถ้าเปิดหน้าผากจะมีสายฟ้าอยู่
เออเหมือนมากเลยน่ารักมาก
อืม นะคะเวลาเราอ่านหนังสือหนักๆหรือว่าเรียนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยลูกมันเกิดความแบบว่าความบ้งอะไรในชีวิตเราบ้างอุ้ยน่ารักมาก
ใช่ โอ้
แกแก
ย
แก เราหยุดคุยกันก่อนแล้วแกเปิดรูปให้เขาได้ไหมฉันอยากดู
เออนั่งดูรูปไม่หมดอะเออฉันคิดไว้หมดเลยขอรูปต่อไปค่ะ
เออ
เอออันนี้คือนอกจากเรียนแล้วก็
ทำงานไปด้วย
คนนี้เขาเรียนดนตรีเขาเป็นนักดนตรีด้วย
แล้วเจมีไนน์ด้วยความสามารถเยอะมาก
จริงอ๋อตาหยีตาหยี
โอ้โอ้เธอ
เธอแล้วไม่ใช่เขาเตรียมรูปมาพันกว่ารูปมันต้องดูรูปไปครบพันไหม
เธอไปไหนได้เหรออ๋อ
โอ้
โอ้โห นี่มาเป็นคอลเลคชัน
ผมคิดได้เลย
เอ
เลยนะ
นะเนี่ย
อ
อ๋อ
อืม
อ๋อยิ้มแฉ่งอ่ะเข้าคำถามค่ะพี่พี่มาครับครับ
ครับ ครับผมก็อย่างที่บอกไปอย่างที่น้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย อยากรู้ว่าเหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันเหนื่อยมากเลยว่ามีงานเยอะแล้วก็มีการเรียนเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
อ่าถามคุณเจมีไนน์ก่อนนะ
อ่า ครับก็เอ่อความความ
เหตุการณ์เหตุการณ์
แต่อย่าพูดเจอจรัสไม่แต่เอ่อเอ่อตอนที่แบบทำงานเยอะๆแล้วต้องไปสอบที่มหาลัยอย่างเงี้ยครับบางทีไม่มีเวลาอ่านเอ่อหนังสือขนาดนั้นไม่มีเวลาที่จะไปแบบติวกับเพื่อนขนาดนั้น
ครับ ครับ
เพราะว่าเราต้อง
ครับ
keep up กับทั้งการการงานแล้วก็การเรียนด้วยครับ
อ่า
ก็เราก็พยายาม manage เวลาให้ดีๆ แต่ว่าถึงตอนที่ไปตอนที่ไปสอบเนี่ย ผมก็เคยมีโบ้งเหมือนกันคือ
ยังไง
ผมเข้าห้องสอบไปคือวันนั้นอะผมอ่านหนังสือถึงตีสี่ไปสอบตอนแปดโมงเช้า
ค่ะ
โอ้โห
ง่วงไม่ไหวหลับในห้องสอบ
ฮะ
มีเวลาสอบมีเวลาสอบสองชั่วโมง ผมหลับไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เอาดีๆ
โอ้โห จริงปะเนี่ย
แล้วครูไม่ปลุก
มีเวลาครึ่งชั่วโมงที่จะเสร็จสอบ
และครูไม่ปลุกค่ะ
ใช่
เราต้องกวาดรางวัลอยู่แล้วจากเจมีไนน์
ถูกต้อง
ของโฟร์ทนะคะลูกหนูเคยเรียนหนักอ่านหนังสือหนักจนมันเกิดความบ้งไหม
โฟร์ท
เคยครับเคย เอ้ยแต่ก่อนก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนคลับมากเลย
ไม่ไหว
ถึงแม้ฝนตกเขาก็ยังนั่งรอดูน่ารักมาก
อ๋อ
ว้าว
ขอบคุณมาก
น่ารักสุดๆ
ใช่
แต่เหมือนทุกคนเตรียมร่มกันไปแล้วนะ คุณเป็น
ทุกคนเหมือนรู้
ใช่ครับก็
คุณเป็นพยากรณ์อากาศเหรอ
ใช่ของผม
เราเป็นคนกลุ่มเดียวแหละที่ไม่มีโรคของเรากันเองกันนะจ๋า
ใช่ของผมจะเป็นอ่าประสบการณ์ One Night Miracle นะครับ
เออถูกถูก
เป็นการสอบ SAT ครับ สอบเก็บคะแนนครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่าเหมือนจะช่วงนี้ช่วงนั้นทำงานหนักมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่มีเวลาที่จะเตรียมตัวอ่านหนังสือ ก็ต้องพึ่ง
อ่า
One Night Miracle นะครับ ก็
ค่ะ
พอตื่นเช้ามาก็จะแบบรู้สึกแบบ
โอ้โหเออ
งัวเงียรู้สึกแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีสติสตางค์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแม่ก็แบบแนะนำให้ไปกินแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
อ่า
ใช่ก็ช่วยช่วยช่วยกินครับ
อย่างอย่าง
อันนี้